หลายๆคนบอกเลยค่ะคุณผู้ชมขาว่าแหวนที่นิ้วของน้อง
อืมน้องไหนคะ
น้องญาญ่า
วาย
อาจจะมีลุ้นอะไรหรือเปล่านะคะทำให้หลายๆคนเนี่ยหัวใจพองโตแล้วจิกหมอนนอนหนาวกันเลยเพราะอะไรเพราะว่าล่าสุดเราได้เห็นโมเมนต์ความน่ารักน่ารัก
ค่ะ อืม ค่ะ
ของณเดชน์กับญาญ่าค่ะคุณผู้ชมค่ะเขามีชื่อกลุ่มแฟนคลับด้วยนะ NY สุดน่ารักเลย NY เนี่ยนะก็คือบรรดาแฟนคลับเขาบอกว่าหุยดีใจมากเลยกับโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้
อืม อืม นี่ อืม ค่ะ
รวมไปถึงค่ะสิ่งที่สำคัญมากๆภาพความหวานภาพความกุ๊กกิ๊กนี
อืมนี่่นะคะ
ของพี่ณเดชน์กับน้องญาญ่า
ค่ะ
นะ เพราะว่าภาพที่เห็นเนี่ย
อือหือ
จริงๆแล้วเนี่ยมีความพิเศษกว่าครั้งก่อนๆก็คือเจ้าตัวเนี่ยตั้งใจเลยค่ะ
ค่ะ อืม
โชว์แหวนที่นิ้วชี้พร้อม่แท็กหายาญ่าอุรัสยา
อืมนี อืมค่ะ
ทำเอาแฟนๆเนี่ยถึงกับตื่นเต้นกันยกใหญ่เลย
อือหือ
ว่า พี่แบร์มีอะไรในหรือเปล่านะกับการที่ชูแหวนขึ้นมาแบบนี้เนี่ย
อืมค่ะ อือหือ
ในขณะเดียวกันค่ะน้องญาญ่าก็มาคอมเมนต์ด้วยนะคะคอมเมนต์ว่า ฮีฮีจริงๆแล้วมันเป็นคำแบบน่ารักนะฮี
เออเอ๊ะแบบอารมณ์แบบเขินเบาๆมุกมุกแบบเอ๊ะเอ๊ะอีอีอย่างเงี้ยนะเออ
ฮี เอาเขินเบาๆนะก็ภา ษาเขียนเขาเขียนว่า H E H E อ่ะฮีฮี
<laughs> ฮีฮีค่ะโอเค
นะคะพร้อมอีโมจิรูปหัวใจ
โอ
สีแด้
ยนี่น่ารักมาก
ง มอบใจให้กันผ่านสื่อแบบนี้
เออค่ะ
ซึ่งแฟนๆก็เข้ามาแซวกันแบบรัวๆเลยคุณผู้ชมก็บอกว่าคู่นี้เนี่ยน่ารักไม่มีแผ่วเลยนะสงสัยแหวนวงนี้เนี่ยน้องญาญ่าจะจองไว้แล้วแหละบอกอีกนะคะว่าคู่นี้เนี่ยคบกันเนี่ย
ค่ะ อืม
สิ่งสำคัญหลายๆคนก็รอวันวิวาห์ของทั้งคู่
ค่ะ
รออีกแป๊บเดียวเราว่าไม่นานคู่นี้
อืมมาแบบ
หวานชื่นขนาดเนี้ย
คือแล้วเขามี moment หวานๆมาผ่านสื่อตลอดนะมาครั้งนึงนี่โอ้โหแฟนคลับก็แบบ
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้คุณต้องอยู่อีกทางหนึ่งดิฉันเนี่ยอยู่ทางณเดชน์ญาญ่าแล้ว
เนาะ นะ เดี๋ยวก่อนคุณแล้วนี่คุณอยากจะให้ดิฉันบอกให้เขาเลิกกันเหรอ
ดิฉันอยู่ ทางเชียร์ณเดชน์กับญาญ่าแล้วต่อให้น้องเนี่ยใส่แหวนนิ้วใดเนี่ยทุกคนก็มองว่าเป็นแหวนมั่นได้หมด
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณต้องอยู่อีกทางหนึ่ง
คือจะให้ดิฉันบอกให้น้องเลิกกันเนี่ยเหรอไม่เดี๋ยวจะแบบ
ก็มันเป็นความคิดของคุณคุณจะยืนทางไหนล่ะ
เดี๋ยวคุณคะ แฟนคลับเขาจะมาอะไรฉันมาอ่ะเอาเป็นว่าแหวนนี้อาจจะแค่แบบเหมือนแหวนแบบให้เป็นของขวัญวันเกิดหรือวันพิเศษของเขา
เขาเกิดมาแล้ว
อ่ะอาจจะเป็นวันพิเศษอะไรใดๆอาจจะเป็นวันที่แบบ
เขาพิเศษกันมาแล้ว
เนี่ยแล้วเราเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วเราเนี่ยคือยังไงต้องให้คือไงฉันต้องบอกว่าให้เขาเลิกกันหรอไม่ได้คืออาจจะเป็นของขวัญอ่ะเป็นของขวัญละกันได้ไหมเป็นของขวัญแบบว่าวันนี้แบบอยากจะให้อะไรแบบเนี้ย
หรือ ช่วยคุณสาวิกา
อะไรยังไงคะ มา
หรืออาจจะเป็นแหวนในละคร
อุ้ย
เล่นละครไง
เอ
ถ้าแหวนของน้องยาย่ากะลัดเพชรน่าจะใหญ่กว่านี้
อ อืมค่ะ ค่ะอ
รวมไปถึงคุณผู้ชมแหวนเนี่ยนะ
ืม ค่ะ
ต้องใส่นิ้วนางข้างซ้าย
อ่ะถึงจะ
ถูกไหม
แบบว่าเอ้ยเป็นแหวนมั่นหรือแหวนสื่อรักถูกไหมอันนี้คือนิ้วชี้เหรอ
อ้าวแต่ถ้าม องอีกมุมหนึ่งเนี่ยที่ใส่นิ้วชี้เพราะว่านิ้วนางเนี่ยผู้หญิงไง
อืม ค่ะ ใช่นี่ไงกำลังจะบอกเหมือนกัน
ผู้หญิงยาย่าไงแล้วก็มาใส่นิ้วชี้
ค่ะ อืม
นั่นก็คือไซส์ของผู้ชายไง
หรือแบบจริงๆแล้วตั้งใจจะใส่อยากให้ใส่นิ้วนางข้างซ้ายแต่อาจจะแบบเฮ้ยไซส์ใหญ่ไป
อืม ค่ะ
ก็อาใส่นิ้วชี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปปรับอย่างนี้ไหมก็ได้นะ
อ่า ก็อาจจะเป็นได้หรือว่าซ้อมใส่ของตัวเองไว้ก่อน
เออใช่ไหม
ซื้อมาเป็นของตัวเองก่อนแล้วก็อ่ะถ้ายาย่าบอกว่าฮี่อย่างนี้เนี่ย
เออ อ๋อ ค่อยแบบ ค่ะ
หรือให้หัวใจสีแดงเงี้ยแสดงว่าส่งสัญญาณที่ดีแล้วโอกาสที่จะทำแหวนไซส์ใหม่
อืม อืมใช่ เออที่หรืออาจจะเป็นแบบแหวนคู่อะไรแบบนี้คือมีโอกาสเพราะดูเขาแบบเหมือนเขารู้กันสองคนน่ะว่าแบบเกิดอะไรขึ้นกำลังทำอะไรอยู่แบบนี้เอาจริงๆแฟนคลับ
ก็เป็นได้ ใช่ อ่า ค่ะ อืม
น่าอาจจะรู้มากกว่านี้เออ
ลุ้น นี่ก็เป็นคนหนึ่งนะที่เป็นแฟนคลับน้อง
ลุ้นนะ ค่ะเขาน่ารักมากแล้วคือต้องยอมรับว่านะคะคู่นี้คือเขาไม่เคยมีข่าวเสียหายหรืออะไรใดๆคือทำอะไรทุกคนชื่นชอบหมดแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลามี
ใช่
moment แบบอีอะกันอยู่ใกล้กันนี่คือมันน่ารักไปหมด
อืม moment อีอะคือ moment ยังไงคะพังคะ
นี่ไง moment อีอีอย่างเงี้ยคุณ <laughs> โอ้เอออะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออีอีอะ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 อีอีคือเป็น moment ที่บอกคนบอกใครไม่ได้มันเป็น moment ที่คนสองคนรู้กันเอง
อืม ค่ะ
แบบนี้ใช่ไหมคือ moment แบบนี้
เออแล้วแบบมันน่ารักแล้วคือแฟนคลับเห็นแล้วก็แบบปลื้มปริ่มหัวใจดูแบบพองฟูรู้สึกว่าแบบลุ้นด้วยแบบนี้
อืม เนี่ยดูดิ ดูดิภาพน่ารักมากอ่ะอยากจะมี moment แบบนี้บ้างจังคุณผู้ชม
เนาะนะคะ นี่ถ้าเราสองคนทำเขาจะยังไงอะ
อะอะอูอู <laughs> ไม่ใช่อีอีอาอาคุณผู้ชม
<laughs> โดนบล็อกไปเลย
เป็นแบบใหม่อะอะอูอูอีอี
อ๋อ